ตี V6 ต้องมันตรวจเช็คร่างกาย โอ้ มีไซส์นี่ นี่กูเล็ก ฮันเตอร์ V6 ครับผม ตี V6 ต้องมันตรวจเช็คร่างกาย เดี๋ยวงัดปลาไม่ไหว ที่อะไรก็ดีเป็นบ้า ปลาไม่ระแวงไม่ว่าลากแรงหรือลากช้านี่ ไม่ต้องทำไรแค่ตีไปแล้วลากมา action ดีเป็นบ้าตีไปลากมาก็กัดเองโอเค อธิบายเรียบร้อยแล้ว จัดไปครับฮันเตอร์ V6 กับผมเอกกันเทาลกใช้ V6 ยกกันเพลินเยี่ยม